ปึ๊บ ปึ๊บ สวัสดีค่ะ วันนี้แอนมาเปิดโต๊ะอาหารเองเลยนะคะ วันนี้แอนก็จะมา พาพี่ๆน้องๆทุกคนทำข้าวยำแหนมค่ะ วันนี้นะคะ วัตถุดิบของการทำข้าวยำแหนมก็จะมีนี่ค่ะ ถั่วลิสง แล้วก็ขิง อันนี้ก็จะเป็นหอมผักชีกับหอมหัวแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูสับกับหนังหมูค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมี พริกขั่วพริกทอด อันนี้พริกทอดค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้น้ำยำค่ะ มาค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ข้าวทอดค่ะ จะมีข้าวทอด3ลูกค่ะวันนี้ เดี๋ยวแอนขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะคะ มาค่ะ ก่อนอื่นแอนขอนี่เลยค่ะ บีข้าวยำแหนม ก่อนเลย บีข้าวทอดนะคะ ปึ๊บ นี่เลยค่ะ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นข้าว แอนจะยังไม่บี้เละมากนะคะ ก็เดี๋ยวนี้ค่ะ เรามาใส่หนังหมูกับหมู หมูสับค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น นี่เลยค่ะ โอ้ยขอใส่ขิง ใส่ขิงก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นนี่เลยค่ะ หอมหัวแดง ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตามด้วย อันนี้น้ำยำค่ะ ใส่หมดเลยแล้วกันค่ะ แล้วก็ ยำก่อนค่ะ นี่ค่ะ คลุก หรือ แอนจะคลุกนะคะ แล้วก็แบบเหมือนบี้บี้บี้ให้รวมกัน กับ น้ำยำเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ข้าวยำแหนม นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแอนจะขอใส่หอมผักชี ใส่หอมผักชีนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สีสันหน้าตาน่ารับประทานไหมคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ใส่ถั่ว ใส่หมดเลยแล้วกันค่ะ ใส่ถั่ว ปึ๊บ นี่ค่ะ เดี๋ยวพริกอันนี้แอน ใส่เลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่เผ็ด เดี๋ยวมันจะไม่มีความแซ่บๆ นะคะ นะคะ เห็นแล้วน้ำลายแตกเลยค่ะ หิวหอมเลยค่ะ หอมกลิ่นถั่วหอมกลิ่นข้าว ก้อนข้าวที่เป็นลูกๆอะค่ะที่เขาไปทอด มาค่ะ เดี๋ยวแอนขอจัดจานสักครู่นะคะ มาค่ะทุกคนเมนูข้าวยำแหนมที่แอนทำเมื่อตะกี้นะคะ ก็ ตอนนี้ก็จัดจานแล้วนะคะ จัดจานอันนี้ก็วันนี้ผัก เครื่องเคียงของแอนก็จะมีพวกผักชีหอมผักชีใบเลื่อย แล้วก็ มีผัก ลุยอันนี้ก็จะเป็นขาดไม่ได้เลยค่ะใบชะพูแล้วก็สตอค่ะ มาค่ะ เปิดด้วยใบชะพูกันก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ไผ่เจ้าค่ะใส่พริกเข้าไปอ่ะ นะคะ แต่อร่อย นี่ค่ะ ถั่ว ใครชอบกินเมนูข้าวยำแหนมนะคะ คลิปนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อนนะคะ รู้สึกว่า มันจะเผ็ดแล้วค่ะ คือข้าวยำแหนมกับใบชะพูนี่คือของคู่กันเลยค่ะ นี่ ถั่วทอดนี่หอมมาก ใส่หอมไปแล้ว ใส่หอมผักชี ด้วย ฮึบ นี่ตั้งโต๊ะเปิดเมนูข้าวยำแหนม นี่ค่ะ บางคนอาจจะไม่เคยกินนะคะ แต่จะบอกว่าลองให้ได้ค่ะ มันอร่อยมาก นี่ค่ะ ถ้าเกิดเราใส่พริก ทอดไปด้วยค่ะ รสชาติมันจะถึงเครื่องมากๆ เพราะมันจะเผ็ดด้วย เผ็ดกว่าปกติเลยค่ะ โดนพริก พริกฉุนลงคอเลยค่ะ ทุกคนคะ อร่อยมากเลยค่ะ แต่สุดๆคือ ถั่วทอดหอมจริงๆค่ะ ใครดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมซื้อข้าวยำแหนมกินนะคะ ขอหาช่วงแป๊บค่ะ เผ็ด เผ็ดจริงนะคะทุกคน ถ้ายิ่งใส่แบบพริกทอดลงไป ข้างบนด้วยค่ะ ยิ่งเผ็ดค่ะ อุ้ย สำหรับวันนี้เมนูเปิดโต๊ะทำข้าวยำแหนมนะคะ แอนต้องขอตัวเลยนะคะ เพราะว่าขอโทษด้วยนะคะที่แอนทานไม่หมดเพราะว่า ข้าวยำแหนม3ลูกเลยค่ะ กินไปเดี๋ยวจุกค่ะ วันนี้ขอตัวเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องแดกแหลก channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ